สวัสดีตอนเช้าวันพุธนะคะเด็กๆ วันนี้ครูม่อมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่สิบเอ็ดนะลูกสีแสนสวย Color Color ก็คือสีนะคะ 颜色颜色 ก็คือภาษาจีนนะคะ เมื่อวันจันทร์เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของสีใช่ไหมคะ วันอังคารเกี่ยวกับลักษณะของสีใช่ไหมลูกอ่าวันนี้วันพุธนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สีที่ได้จากธรรมชาติค่ะ สีที่ได้จากธรรมชาติก็คือ อันนี้คุณครูมั่มยกตัวอย่างมานะคะ สีอะไรคะลูก สีเขียว green สีเขียวนะคะ ลาวิเซอร์ลาวิเซอร์ก็คือสีเขียวจากใบเตยนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมลูก อ่า green สีเขียวลาวิเซอร์ก็คือใบเตย สีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ มีตัวอย่างให้ดู เอาต่อไป สีม่วงดอกอัญชัน ใช่ไหมคะ Purple purple ก็คือสีม่วงนะคะ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนก็คือจื้อสือจื้อสือก็คือ สีม่วงนะคะ ดอกอัญชันใช่ไหมลูก สีม่วงเด็กๆเคยเห็นไหมคะ บางบ้านอาจจะมีอยู่ตามรั้วใช่ไหมลูก ดอกสีม่วงเอามาทำขนมใส่อาหารเพื่อเพิ่มสีสัน ไม่ต้องใช้สีผสมอาหารใช่ไหมคะ อ้าวสีต่อมาธรรมชาติก็คือ สีแดงจากกระเจี๊ยบแล้วก็ถั่วแดงเห็นไหมลูก หงสือหงสือก็คือเรดสีแดงนะนะคะ เจ้ากระเจี๊ยบมันจะมีรสชาติอมเปรี้ยวๆนิดนึงเราไปทำน้ำต้มน้ำกระเจี๊ยบกินใช่ไหมลูก แล้วก็ถั่วแดงก็เป็นสีแดงใช่ไหมคะ เอาไว้ผสมอาหารอย่างอื่นก็ได้ค่ะ นอกจากจะเอาไปต้มแล้ว เป็นของหวานของคาวก็ได้นะคะ สำหรับถั่วแดงเอาต่อไปสีเหลืองขมิ้น yellow yellow สีเหลืองนะคะลูก หวงเสือ หวงเสือก็คือสีเหลืองนะคะ จากขมิ้น ขมิ้นจะเป็นพืชที่อยู่หัวอยู่ในดินนะคะ เราจะไปขุดมา ใช่ไหมลูก หัวมันอยู่ในดินใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีลำต้นสีเขียวนะ เวลาเราเอามาสกัดเอามาตำก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ เอาไปทำอาหารทำยา แก้โรคท้องอืดก็ได้ค่ะ เป็นสมุนไพรประจำบ้านก็ได้ ต่อไป ขนมที่ได้จากสี ธรรมชาติ อันนี้คุณมั่มยกตัวอย่างก็คือ ขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นมันจะมีหลากสีลูกสีเขียว สีชมพู สีม่วง อันนี้ก็ได้จาก สีธรรมชาติเหมือนกัน สีแดง สีแบบนี้ลูก สีเขียวก็จากใบเตย สีแดง จากดอกอัญชัน ดอกกระเจี๊ยบใช่ไหมลูก สีม่วงก็ดอกอัญชันใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ เพราะว่า ในครัวเรือนของเราก็จะมีสีผสมอาหารที่เป็นธรรมชาติอยู่เต็มใช่ไหมลูก เด็กก็ถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาวันนี้นะคะคุณครูมามีเด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่สิบเอ็ดสีแสนสวยนะคะ วันนี้วันพุธ คุณครูมั่มก็จะมีคุณค่าพระวรสารข้อที่สองก็คือความจริงมาบูรณาการอีกเหมือนเดิมนะคะ พระเยซูตรัสว่าพระองค์เป็นหนทางความจริงและชีวิต ชีวิตของเราเป็นการแสวงหาความจริงของธรรมชาติ ความจริงของโลก และความจริงของมนุษย์ พระองค์จะสอนให้รู้ว่าความจริงทำให้เราเป็นไทยก็เหมือนที่คุณครูมั่มให้เด็กๆได้ดูเกี่ยวกับ พืช สีที่มาจากธรรมชาติใช่ลูก เพราะว่ามันเป็นของจริงที่เราปลูกขึ้นมาจริง ไม่มีอะไรมาเติมแต่ง แต่ถ้าบางคนไม่รู้ก็เอาสีจากย้อมผ้าใช่ไหมลูกมาทำขนม แต่ของเราไม่มีสารพิษเราได้ความจริงเราได้สัมผัสได้ปลูกเองได้เก็บเองใช่ไหมลูก คั้นน้ำแล้วเอามาทำขนมเอง แบบนี้ก็ปลอดภัยใช่ไหมลูก อันนี้ก็คือความจริงที่เราได้สัมผัสนะคะ อ้าวพรุ่งนี้นะคะ วันพฤหัสบดี คุณครูมั่มจะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยสีแสนสวยเหมือนเดิมลูก แต่จะมีเนื้อหาอีกต่อไปนะคะ อ้าวคุณครูมั่ม ให้ความรู้เด็กเพียงแค่นี้ แต่ก่อนเด็กๆอยู่บ้านก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ดูเว้นระยะห่างล้างมือนะลูก แล้วก็ปิดแมสเวลาออกจากบ้านนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็เยอะเหมือนเดิมเลย แล้วก็ส่งความดีมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ วันนี้เริ่มมีคนส่งมาแล้ว น่ารักที่สุดเลย อ่า วันนี้คุณแม่เด็กได้เรียนรู้เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสบดี เราจะมาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ